สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง
อัน มื้อนี้ก็ อันจิมาถ่ายชีวิตเรื่องราวของพี่สาวลงอันช่อง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากเบิ่งฝากแยงแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่งเปิดช่องใหม่ ฝากเบิ่งแหน่จ้าก็สิมาสัมภาษณ์ชีวิตของเอื้อยนี่แหละจ้าของพี่สาว ชื่ออั่นแม่ใหญ่เมาอืมแม่ใหญ่เมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube เด้อเด้อ
ลงจ้าลงโลด
อนุญาตเลยแม่นบ่เออสาธุสาธุพุ่นนะ อันสิถามเอื้อยเด้อว่า ไอ้ สิเว้าสิให้เว้าตั้งแต่น้อยๆเลยเด้อ ตอนน้อยๆน่ะเจ้า เจ้าอย่าแนมข้อยจะแนมกล้อง
อันนี้ก็อันนี้มัน
เออแนมกล้อง <laughs> พี่น้องต่างคนก็ต่างไมค์นำกันพี่น้องเอ
เออ้
ยมาถ่ายคลิปนำกันพี่น้อง อัน คือว่าตอนน้อยๆเจ้าเรียนจบปใด
ปสี่ค่ะ
เจ้าเรียนเจ้าเรียนจบปสี่ติ
จบปสี่
เป็นได้ลำบากบ่ชีวิตตอนน้อยๆ
สิเหลือบ่
เอาเว้าให้ฟังเบิ่งลำบากจั่งใด
เลี้ยงทั้งควายทั้งงัว
อืม
โจรก็ลักไปแน่
โจรหลายติสมัยก่อน
โจรหลายสมัยแต่ก่อน
อืม
เด็กน้อยเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเนาะโจรก็มา
อืม
เปิดในคอกคักๆนี่แหละเห็นอยู่แต่เด็กน้อยเว้าบ่ได้
ตอนนั้นเจ้าน้อยๆอยู่
เออ
เอาแล้วเฮ็ดคอกควายไว้ไส
อยู่บ้านนั่นแหละเขามาลักเปิดเอา
อยู่ในบ้านเลย
เออ
เอาแล้วพ่อแม่บ่เห็นติ
บ่เห็นเพิ่นหลับ
พ่อแม่หลับ
เด็กน้อยมันบ่หลับได้ล่ะ
อ๋อแต่เจ้าบ่ได้หลับ
เออ
เจ้าเห็นเขามาลักอ้าวมันก็สิบ่อื้อบ่อนี่ติ
เอ้ยจนแม่ใหญ่จอย เพิ่น นำหาควายบักหนุนเพิ่น
อืม
บักหมอน
เขาลักเขาลักไปจักโตบัดนี้
เอาไปหมดคอกเลยติ
เขาลัก เอาไปหมดคอกเลยอ๋อเจ้าแนมกล้อง บัดที
ไปหมดคอก
เอาเอาควายไปหมดคอกเลย ป๊าด
ตอนนี้ก็หาบเขาไปวะคนใหญ่เนาะ
อืม
หาบเขาหม้อแกงหม้อน้ำ หาบไปจนพ่อมอง พูดแหละโคกไงหุ่นละ
หาไปไส
หาบไปหาข้วยดิ เออหาบ
อ๋อหาบเขาไปตามควาย
เออหาบเขาไปให้คนตามนะ
อ๋อ อ๋อคนตามควายจั่งซี้น่ะ
เออ
บัดนี้เห็นบ่บัดนี้
เห็นตัวมันเอาไปขังอยู่โคกนั่น
เอาควายไปขังอยู่โคก
ผู้ดาโคกไอ้อีหยังเขาเอิ้น บ้านอีหยังบ้านตะข้อบ่ เออบ้านตะข้อ
อ๋อ บัดนี้ก็ได้ควายกลับมาคืนอยู่แม่นบ่
ได้มาได้มาก็หายอีกคือเขา
อืม อืม บัดนี้ตอนน้อยๆเป็นได้รับจ้างอิหยังจั่งใด
บ่ได้รับจ้างก็เรียนหนังสืออยู่เรียนตะข้วยนั่นแหละ
เรียนหนังสือก็เลี้ยงแต่ควาย
เออจบแล้วเขาก็ ให้ไปกรุงเทพ
จบจบปใด
จบปสี่
จบปสี่จบปสี่มาเนี่ยอายุเท่าใด
ก็สีตะกอนจากปีแต่ว่า
สิบ สิบห้าบ่ สิบห้าหรือสิบสี่
บ่ฮอดบ่ฮอดดอก
สิบสอง
สิบสองปี
สิบสองปีอ๋อ สิบสองปีบัดนี้
มาที่นี่ เขาก็มาหาคนไปกรุงเทพหาเด็กหน่อยไป
อืม ก็ก็เขาว่าเขามาบอกว่าจะไปเป็นงานอิหยัง
ไปเฮ็ดขนม
เขาบอกว่าเพชรขนม เจ้าก็เลยดีใจเสร็จได้ไปกรุงเทพ
เออ
อายุเท่าใดตอนนี้สิบสองหรือสิบสาม
ก็ออกโรงเรียนก็ไปเลย เออออกโรงเรียนก็ไปเลย
ประมาณสิบประมาณตีไปสิบสามปีเนาะบอกดัง
สิบสามแหละ
ๆอืม
ไปฮอดเขาก็เอาไปลงอยู่หลังหัวลำโพง มันก็มีโรงงานอยู่หม่องนั้น
เดี๋ยวตอนเขาไปนี่เขาบอกว่าเงินเดือนเท่าใด เขาบอกให้ฟังบอกว่า
เขาเอาล่วงหน้าแล้ว
ไม่ไม่เขาบอกเจ้าบอกว่า เท่าใดเงินเดือนเท่าใด
เงินเดือนร้อยหรือห้าสิบบาท
อ๋อเขาบอกว่าสิให้เงินเดือนร้อยหรือห้าสิบบาท
เออ
เจ้าก็เลยไป
ไป
แต่เจ้าบ่ฮู้ว่าเขาเอาล่วงหน้าแล้วเจ้าบ่ฮู้แม่นบ่
เขาเอาล่วงหน้าไปแล้ว
อ๋อคือคือบ่คือบ่รู้เลยว่าเขาเอาเงินล่วงหน้าไปแล้ว
อืม
คือถูกหลอกไปว่าซั่นเถาะ
ถูกหลอก
โอ้ยถูกหลอกไป บัดตานี้อั่น ไอ้ ไปบัดนี้ไปถึงหัวลำโพงไปได้เฮ็ดงานอิหยัง
เอ๊ะขนมทำทำ
<laughs> ขนมทำทำ
สี่ห่อสี่ห่อบาท แต่ก่อน
อ๋อขนมที่ว่าอั่น
ขนมเป็นก้อนกลมๆนะขนมทำทำนะ
ที่เขาขายอั่นแถวแถวร้านค้าแต่ก่อนนั่นบ่
เออ เออชั่วโมงมันก็เอามาขายอยู่นี่ห่อละบาทแล้วแต่ก่อนมันสี่ห่อบาท
อืมขนมทำทำ เจ้าไปถึงบัดนี้เขาเฮ็ดจั่งใดเขาใช้งานเจ้าจั่งใดนี่เอื้อย
เขาก็ให้กรอกขนมดีๆนั่นแหละ แต่มีคนหนึ่งมา เขาเอาเด็กคนนั้นไป
อืม
เด็กคนนั้นก็อยู่นำบ่ได้มันห้องกลับมาคืน
อืม
เขาก็เฆี่ยนก็ตี
ตีผู้ใด
ตีเด็กน้อยคนนั้นแหละ
ตีเด็กน้อยคนนั้นแล้วเจ้าเจ้าถูกตีบ่
ย่านถึกตีบ่กล้าแล้ว
เจ้าบ่กล้าร้อง
อืม
โอ้เจ้าคือเคียมแท้
เจียมแล้วย่านที่มันเจ็บได้ล่ะ
<laughs>
ไปที่นี่เขาก็คนหนึ่งน่ะไปแทน
อืม
อีกหน่อยไปในสิง
อย่าเว้าซื่อเออบัดนี้ บัดนี้อั่น ก็มีคนอยู่ก็เอาคนอยู่ในบ้านไปแทนอีกคนหนึ่งไปแทนผู้หญิงคนนั้นไปอยู่นำเจ้า
เอาไปนู่น
แม่นบ่
ไปพร้อมกันสามคน
อ๋อไปพร้อมกันสามคนก็เลยไปไปแทนพวกซุมนั้นว่าซั่นเถาะ
เออ
เออ
ยายเมาก็ย่านถือตีเนาะก็บ่กล้าหินั่นแล้ว
อืม เขาเฮ็ดใช้งานจั่งใดใช้งานมื้อหนึ่งจักชั่วโมง
หวยมัดมือหอดคำ
ยามคืนเดะ
ยามคืนก็บ่ได้รับได้นอน
อ้าวเขาให้นอนตอนใดซั้นน่ะ
มันให้นอนตอน ตีหนึ่งตีสองนี่แหละตื่นขึ้นมาก็ทำเลย
สิบสองสิบสามนั่นน่ะ ป๊าดแล้วก็ให้กินข้าวมื้อละจักเวลา
สอง
สองเวลา กับข้าวดีบ่
แล้วเขาอีหยังบอกพริกเดี๋ยว
ติ แล้วก็ให้เงินเราใช้บ่บัดนี้
บ่
บ่ให้เงินใช้เลย เอา
วันหลังมา วันหลังมาเขาก็เอาคนมาเปลี่ยน ยายเมาก็ย่านถือตีเนาะ
อืม
ก็ไปแล้วว่า ในหนามก็ได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวอันเขาอันเจ้าอยู่นั่นได้จักเดือนจะอยู่สภาพแบบนั้นน่ะได้จักเดือนสามเดือน
สอง
สองเดือนสองเดือนบัดนี้เจ้าเจ้าออกจากเขาออกเจ้าไปย้ายไปอยู่บ่อนอื่นติเขาเอาเจ้าไปย้ายอยู่บ่อนอื่นหรือว่าเจ้าหนีย้าย
ง่าย
เขาย้ายเจ้าไปอยู่บ่อนอื่นอ๋อ
เขา เอาไปย่ำคืนเขาอย่าเนาะจำทางได้
อ๋อเขาเขาไปยามคืนเขาบ่ให้จำทางได้
เออ
ไปนำกันทั้งหมดสามคนเลยแม่นบ่
บอไปผู้เดียว
ไปผู้เดียวเจ้าเออบัดนี้ไปไปอั่นไปอยู่ร้านอิหยังบัดเนี่ย
วุ่นไปอยู่นอกเขตอยู่ตลาดผู้พุ่น
อยู่ตลาดพลู
อยู่อันป่าทงนา
ป่าทุ่งนาอ๋อแต่แต่ก่อนตลาดพูนเป็นทุ่งนาแม่นบ่
เออ
บัดทีนี้ไปอยู่อั่น
มันมีทางสายไต่ทาง
อืม
รถไฟสายไต่
ทางรถไฟสายใต้เขาให้เงินอีกบ่ร้านที่สองเนี่ย
บ่
ยังกล่อง
บ่ให้บ่ให้
บ่ให้เงินเลย
บ่
เอาก็อยู่
เขาให้กินแต่เขาซื่อๆเลี้ยงหมา
ให้กินแต่ข้าวซื่อๆ บัดนี้อยู่ร้านที่สองนี่เฮ็ดหยังเลี้ยงหมา
เลี้ยงหมาไปเติมแก๊ส
ไปเติมแก๊สแล้วก็เลี้ยงหมาเออเขา
ย่ำคืนก็นอนกับหมา
เจ้านายใจดีบ่
ไอ้ที่หยังมันตีเฮากินหยัง
ตีอีกถูกตีอีก
เออ
ถูกตีถูกทรมานอีก
เออ
ป๊าดคือโหดร้ายแท้เงินเดือนก็บ่ให้
อืม
เอา
เขาบอกให้เขาก็ตี
อืม
อีหยังพังอะช่างเถอะอีคนมาหลังอะมันใหญ่กว่าเฮาเขาก็บ่ตีมันมันตีแต่เฮา
อืม อืม
เอออีนั่น
เออบัดนี้จะทนอยู่ได้โดนบ่อยู่นั่นน่ะ
โอ้ยก็บอกว่าปีหนึ่งเลยแล้ว
เจ้าพยายามหนีบ่ในช่วงที่ปีหนึ่งเนี่ย
อืม
พยายามหนีตลอด
หนีเถื่อหนึ่ง
หนีเทื่อหนึ่ง
หนีบ่รอด
หนีบ่รอด <laughs> เป็นไดก็หนีบ่รอด
หนีบ่รอดแล้ว
มันมันหนีจั่งใดหนีข้ามอิหยังข้ามกำแพงติ
โอ้ยขึ้นกำแพงบักสูงสูงหมดแล้ว
อ๋อมันเป็นกำแพงบ้านติ
มันมีกระจกน้ำเนาะกระจกเสียบไว้
กำแพง กำแพงบ้านแล้วมีกระจกเสียบไว้เราจะเอาอิหยังปีนขึ้น
เอาแมนมองประตูหนามันเลยแล้ว
อ๋อ
หมาก็ดึง
เถ้าแก่
<laughs> กินไว้
เถ้าแก่ เถ้าแก่เถ้าแก่อยู่บ่มื้อนั้น
หมาก็ดึงกางเกงไว้แล้ว
เถ้าแก่อยู่บ่มื้อนั้น
บ่บ่อยู่
บ่อยู่
มันมันก็ดึงเอาตาบก็ตาบอื่นซื้อมันมันก็บ่ฟังมันก็ดึงเฮาลงมาคืน
อ๋อในขณะที่เจ้ากำลังปีนขึ้นนี่แม่นบ่
เออ
เจ้านุ่งกระโปรงหมาก็ดึงดึงลงมาเจ้าก็เลยหนีบ่ได้
นี่บ่ได้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยทารุณเนาะ
รอบสอง
เออ
รอบสองอยู่มาอีกสักสองสามเดือนนี่แหละ
อืม
รอบสอง
คือในช่วงนั้นเจ้าก็คิดฮอดบ้านก็พยายามหนีว่าซั่นเถาะ
เออช้างมันใหญ่ถวดไปเอิ้น
อ๋อผีผีไปเอิ้นเออผีไปเอิ้นพี่น้องเอ้ย
เออ เพิ่นมาท่านใต้ดอกว่ามันผี
อ๋อติเราเรายังเป็นคนอยู่
คนนี่แหละ ของรักษา
อ๋ออืม
ของรักษาเพิ่น
เออ
ไปเอิ้นมา อีนางอีนางมันว่า
เอิ้น เอิ้นเจ้านะ
เออ
เอิ้นในฝันว่าซั่นเถาะ
เออ
อ๋อเอิ้นกลับ
ยามไหนมึงสิกลับบ้าน
อืม
<laughs> ไปสิหูแล้วบ่หูทางไปมาสิดอก
บ่รู้ทางกลับบ้าน
เออ
โอ้ยพี่น้อง
เออ
ทรมานอ่านหนังสือเจ้าคืออ่านออกอยู่จักคือ
อ่านออกอยู่แต่
แต่ว่ามันหนีบ่ได้
มันไปบ่ได้ดิ
อ๋อ
เขาบังตาเฮาอยู่
เฒ่าแก่บ่ให้เงินใช้จักบาทเลยติ
บ่
บาทเดียวก็บ่ได้
อืม
ป๊าดแล้วสบู่อิหยังอยู่ไส
สบู่ก็ใช้ของหมานั่นแหละ
สบู่หมา
เออ
เอาแล้วกินข้าวเด้
กินข้าวกินกับหมา
กินกับหมาอุ้ยเว้า
นั่นแหละ
กินข้าวกับหมาเลย
เออ
ป๊าดพี่น้องทารุณแท้โอ้ย
ไอ้บ่อยากเว้ายังวะ
มัน คือว่ากับข้าวให้หมานั่นคือกับข้าวเฮาว่าซั่นเถาะ
เออ
เจ้ากินก่อนหมาหรือว่ากินพร้อมหมา
กินพร้อมกันแหละ
กินพร้อมกับหมาอุ้ยอีหลีติเอื้อย
เออ
ป๊าดพี่น้องอุ้ยอย่าฮ้องอยู่
อาจารย์สิห้องไงที่เนาะ
โอ้ยคักแต่พี่น้องเอ้ยตายแล้วอุบาทว์คนเฮา
เออลำบากคือหยัง
บัดนี้กับข้าวมันดีบ่กับข้าวเขาให้หมานั่น
กับเขามีเจ้าของดีๆดิมีหมูมีอะไรอ่ะเออ
กับข้าวให้หมานั่นน่ะ เอาเขาเขาเป็นคนตักมาติหรือว่าจั่งใดรึเราไปตักเอง
เขาเฮ็ดไว้ให้แล้วเขาตักเอา
เราไปตักเอา
เออ
อ๋อซั้นก็แสดงว่าเราก็กินแยกกับหมาอยู่แต่ว่านั่งกินกับหมา
เออ เออ
อ๋อนั่งกินกับหมาคือดูแลหมาว่าซั้นตั่ว
ยามคืนหมาก็นอนอยู่หันยายหมาก็นอนอยู่หัน
อ๋อกินข้าวกินนำกันคือนอนนำกัน
เออ
หมาเขาจักโตบัดนี้
สี่ตัว
สี่ตัวอ๋อไอ้หมาสี่ตัวนี่ติที่ว่าเฮ็ดให้เจ้าหนีบ่ได้นี่
เออรอบสองแล้วลูกเพิ่น
หมาบ่รู้คุณอีหลีเนาะ
เออเขาเลี้ยงเอาไปขี่ชั่วโมงชั่วโมง
เออ เออเอาไปขี้ข้างนอกน่ะ
เออ
เอาเจ้าเอาหมาไปขี้เจ้าคือบ่แล่นหนีเลยซั้นน่ะ
เอาขี่โอ้อันนี้หมาเขาหายก็สิจับเขาอีกแหละต้องเอาหมาเขาคอกอีก
อืมบัดทีนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้รอบสอง
เสาร์อาทิตย์แล้วมีไอ้เหมาหนีเสาร์อาทิตย์
เออ บัดนี้ บัดนี้จังหวะที่หนีได้นี่คือจั่งใดบัดนี้
เสาร์อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์
มันเปิดประตูไว้ไง
อืม
เออลูกมันปิดโรงเรียนนะ
เปิดประตูเปิดประตูอั่นบ้านไว้
เออ
อ๋อ
ปิดโรงเรียน
ได้เอาเสื้อผ้ามาบ่ตอนหนี
หอบไปอยู่สองชุดสามชุดนี่แหละ
อืม
หอบไปเบิด
หนีมาคนเดียวติ
สองไก่นั่นแหละ
อืมกับหมู่อะนะท่านเนาะ
เออ
บัดนี้หนีแล่นบ่บัดนี้ออกจากนั้นได้แล่นบ่
บ่แลนแล้วยังไปในทางรถไฟเลยแล้ว
มีเงินติดตัวจักบาท
ไม่มี
มันเป็นป่าเลยแม่นบ่ตอนนั้นจั่งใด
มันไม่เป็นป่าหรอกมันเป็นบ้านคนนั่นแหละ
เป็นบ้านคน
เป็นสลัมเป็นอย่าง
อ๋อ อ๋อ
ตะกอน
บัดทีนี้ย่างไปบัดนี้เฮ็ดจั่งใดย่างไปโดนบ่
เขาก็ถามตัว
ย่างไปพ้อ
ย่างตั้งแต่หาโมงแรงหอดวงเวียนใหญ่ สองทุ่ม
ฮู้อยู่ติว่าเป็นวงเวียนใหญ่
หูตัวกันมันมีป้ายอ่านอยู่เนาะ
อ๋อ ฮอดฮอดสองทุ่ม
เออ
บัดนี้เฮ็ดจั่งใดบัดนี้หิวข้าว
ข้ามสะพานลอยไปสิ
หิวข้าวติบัดนี้
เอ้า
อืม
หิวข้าวตัว เขาก็เห็นเฮาย่างเดือๆดาๆเนาะอันแม่ค้าขายขนมเนาะ
อืม
ย่างเดือๆดาๆไป เขาก็ถามว่าหนูจะไปไหนหนู
อืม
หนูอยากกลับบ้าน หนูบ่มีค่ารถกลับบ้าน
บอกบอกเขานะ
เออ
อืม
แล้วไปอยู่กับเจ๊ก่อนก็ได้เขาว่า
อันนี้อันนี้เทิงสะพานลอยตินี่
ถึงสะพานลอยแล้วมาอยู่ข้างล่างแล้วลงแล้วลงไปข้างล่างอ่ะความ
อ๋อ อันคนที่ถามนี่คือแม่
ความสะพานลอยไปแล้ว
คนที่ขายนี่คือแม่ค้าคนที่ถามนี่คือแม่ค้า
เออ เออ
อ๋อ
หนูจะไปไหนวะสัน
อืม
หนูก็อยากกลับบ้านแล้วหนูอยู่ที่ไหนอยู่บุรีรัมย์
อืม
เอาไปอยู่กับเจ๊ก็ได้อยู่กับเจ๊ก่อนแล้วค่อยไปเพิ่นว่า
ว่านะ
เออ
เออ
บัดนี้ ก็ลงเฮ็ดขนมนั่นแหละ
บัดนี้ก็เลยไปอยู่นำเขาติบัดนี้
อยู่ทั้งเขา
ไปทั้งสองคนเลย
ไปทั้งสองคน
ไปเฮ็ดอิหยังบัดนี้
ก็ยังว่าลูกหมูแป้ง
ลงโม่แป้งเออ
เออ
บัดนี้ดีบ่
เขาก็ดี
ก็ให้เงินเดือนบ่บัดนี้
อืมบ่ให้เขาให้แต่กินซื่อ
บ่ให้อีก บ่ให้อีกให้แต่กินเออ บัดนี้อยู่ได้โดนบ่บัดนี้บัดนี้
อยู่ได้อีก สองปี
สองปี
อยู่ตรงนั้นได้สองปี
ป๊าดคันเขาบ่ให้เงินแต่ก็บ่หนีบ่หยัง
ตอนนั้นยายเมากำลังเป็นเด็กแล้วเด็กไงแล้วเด็ก
กำลังเริ่มเป็นสาว
เออ แล้วเขา
เขาให้กินขนมแหน่บ่
ให้กิน
บ่ให้เงินให้เราเงินซื้อของใช้ของหยังบ่
เขาให้อยู่ตอนนั้น
อ๋อแสดงว่าเขาดีเติบอยู่เพียงแต่ว่าเขาบ่ให้เงินเดือน อืมเขาบ่ถามแต่ว่าเราอยากกลับบ้านบ่
เขาบ่ถาม
อ๋อ
ยายเมาก็เลยหนีว่ะ
บัดนี้ก็หนีอีกหนีรอบสองอีก
หนี หนีไปไม่ไงนั่นแหละ
หมู่หมู่ก็ยังอยู่ในกันนั่นติ
มันหนีแล้วมันหนีก่อนเฮาแล้วมันอยู่น้ำเฮาแล้วมันหนีก่อนมันเห็นหมู่มันพี่น้องมันอยู่นั่น
ติ อืม เออ
อยู่วงเวียนใหญ่มันเห็นพี่น้องมันมันจำได้
เออ ก็เลยเพิ่นก็เลยหนี
เขาหนีบ่เอาเฮาไปนำ
เออ อืม
เฮาก็ลำบากผู้เดียว
บัดนี้บัดนี้เจ้าก็หนีทีหลังติบัดนี้
หนีที่หลัง
หนีจั่งใดบัดนี้
หนียายคนยายเมียเมื่อเมียเมืองมนนั่นแหละ เมียเมืองมนแหละ
อืม
เพิ่นก็เป็นแม่ค้าขนมไทยเนาะ
อืม
เพิ่นก็มาซื้อ ซื้อแป้งซื้อหยังนี่น้ำนี่แหละ
อืม
อันไม่ไงมาออกขายนี่แหละ
อืมเจ้าคือว่าขายแป้งนำว่าซั่นเถาะ
เออขายแป้ง
อืม
โม่แป้งแล้วก็ขายแป้งเออ เออเท่านี้เขาก็ถาม เจ๊กก็อยากได้ไม่ไงเมาก็มันคนขี้ลายเลย คนอ้วนคนขาวคนงามคนว่า
อืม
เจ๊กอยากได้ทำไมข้าไม่เจอ
มีผู้บ่าวคุยบ่ตอนนั้น
บ่ยังเป็นเด็กหน่อยอายุสิบห้าปีหนึ่ง
บัดบัดนี้ก็ไปอยู่ บัดนี้บัดนี้ไปอยู่กับถอเมียเมืองม่วนนี่บ่
เออ
อ๋อ
ไปอยู่น้ำเพิ่นแหละพอได้กลับบ้าน
ลารถเสียงนั่นล่ะ
ได้กลับบ้าน
ไปอยู่นำเพิ่นได้จักเดือน
คน โอ้ ห้าปีเพิ่งอยู่นี่สองปี
ไปอยู่นำเมียเมืองม่วนนี่สามปีหาเป็นห้าปีติ
เออ
เพิ่นให้เงินเดือนบ่เพิ่นให้เงินเดือนบ่
อยู่พุ่นปีหนึ่งอยู่น้ำนั่นสองปีนี่สอง
เพิ่นให้เงินเดือนบ่บัดนี้
ว่าคนซื้อแต่ทองให้
เพิ่นซื้อทองให้โอ้ก็ดีปานนั้นเด้อทองจักบาท
เออ ใส่ตังหูกับแหวน
อืม
ก็ฝากคนไว้ใส่บ่เป็นดอก
อืม แต่เพิ่นให้เงินใช้อยู่แม่นบ่
ให้ใส่อยู่
อ๋อ
มาในอยู่น้ำคนดีคนไทยเนาะ
อืม
ว่าแต่นี่มาพอคนเขมรสุรินทร์ เขามาเช่าบ้าน อยู่ น้องเพิ่นก็เป็นคนสร้างตัดผม
ผู้บ่าวติเรื่องใด
บ่
อ๋อ
ข่อยมาอยู่นั่นน้องเพิ่นเพิ่นเปิดบ้านเช่าเนาะ
อืม
น้องเพิ่นก็เป็นช่างตัดผม
อืม
คนเช่าบ้านก็ต่างหาก
อืม
ช่างตัดผมนี่ข่อยเฮ็ดซอยเขาทุกอย่าง ทั้งเฮ็ดขนมทั้ง
โอ้ไปไปอยู่ร้านช่างตัดผมอ๋อพอได้เจ้าตัดผมเป็นนี่น่ะ
ตัดผม เออ เออ
อ๋อนี่ติอยู่โดนบ่บัดนี้อยู่โดนบ่
ว้ายขนาดละมองเดียวกันนั่นแหละน้องของเพิ่น
อยู่โดนบ่
อยู่โดนเดือนสามปี
อันนี้ได้เงินเดือนแม่นบ่
บ่
บ่ได้อีก
เออ
เอา ตั้งหลายปีนี่บ่ได้เงินเดือนจักหม้อง
บ่ได้บ่ได้
ป๊าเขาให้ใช้บ่บัดเนี่ย
เขาซื้อแต่เสื้อผ้าให้นุ่ง
อ๋อก็ได้กินได้อยู่แซ่บๆแค่นั้นเอง
เออ บัดนี้
บัดนี้
คนสุรินทร์น่ะเขามาเช่าบ้านอยู่
อืม อืม
อยู่ข้างร้านตัดผมแหละ
อ๋อ
อันเจน่ะก็ตัวเฮามาเช่าเนาะเจ เมียเมืองมนน่ะ
เออ
อืม ตัวเฮาว่าสิพาเฮากลับบ้านก็บ่พาเฮากลับ
อืม
อันสังเมียจอยก็ไปเอิ่นแต่เฮาซุมื้อซุมื้อ
อืม
ของรักษาเพิ่นเพิ่นบ่ทันตายดอก
คือว่าเขาเพิ่นบอกว่าสิให้กลับแต่เพิ่นบ่ให้กลับ
เออเพิ่นสิพามา
อ๋อ อืม
เพิ่นว่า
บัดนี้เฮ็ดได้จึงได้กลับบัดนี้
แต่ ก็คนชาวบ้านคนสุรินทร์ไปชาวบ้านอยู่หั่นเด้
เพิ่นพากลับ ติ เพิ่น
เพิ่นก็ขอไอ้นั่นอยู่ขอเจ้าของบ้านอยู่
อ๋อ อืมเจ้าเว้าให้เพิ่นฟังติ ว่าอยากกลับบ้านก็เลยบ่ได้กลับจั่งซี้ติ อ๋อ
มันเมื่อยเมื่อย เวลาล้างถ้วยล้างขนมล้างถ้วยขนมน่ะพูดน้ำมันมีล้างเลยพูดเอาไปคล้องอยู่รถไปเอ็น
อืม อ๋อไปล้างอยู่คลอง
เออ
อืม ป๊าดอยู่ตั้งหลายปีบ่ได้เงินบ่ได้หยังเลย
บ่ได้
พี่น้องเอ้ยชีวิตลำบากคักแน่เนาะ
กลับมากะ มาอยู่น้ำพวกนี้นั่นน่ะ กำนัน
อืมอ๋อมีอยู่กับนั่นบ้านเรา เออๆ
กำนันตลาดกำนันตลาด
เออกำนันอยู่ตลาดอ๋อบ่บัดนี้บ่พ่อพ่อพ่อเพิ่นกลับมาพ่อเจ้ากลับ
บ่ได้จักบาท
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเจ้ากลับมาจากถอนั่นเพิ่นพามากลับมาฮอดบ้านเลยแม่นบ่ตอนจะกลับบ้านเจ้าได้เขาส่งค่ารถเจ้าบ่ บ่ส่งจักบาทอีก
คนชาวบ้านที่ส่งให้
บาทละทองได้บ่ทองนี่ก็ซื้อให้นี่
ฝากเขาไว้เคยได้บ่มาแล้ว
โอ้ยตายเลยบัดนี้แม่เอ้ย จำ อืม บ่ได้เลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
ฝากเขาไว้ว่าไปอยู่พุ่น
บัดนี้มาฮอดบัดนี้มาฮอดบ้านร้องไห้บ่
ไปอยู่ศรีสะเกษ
ร้องไห้บ่มาฮอดบ้าน
ห้องเดี๋ยวไปอยู่ศรีสะเกษอีก
เอา
ปีหนึ่ง
จะมาฮอดบ้านยังจะไปศรีสะเกษนี่
บ่
บ่ทันได้ฮอดบ้านอีก มา
ชงไปชงหมูอีกหมู
เจ้าบ่จะนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปศรีสะเกษตินี่ เจ้าคือบ่ลงลำไปหมาด
บ่ลง
ญ้อนหยัง
ไปชงหมูหมูมันโง่มันอ่านหนังสือบ่ออก
ก็เลยเจ้าของเก่งเลยไปส่งเขา
เออ
เอา
เนี่ยฮอดศรีสะเกษแล้วไปฮอดหาโมงแรงรถหมาตัวใดสิมีส่ง
เอา
ไปฮอดภูขันบุดไปบ้านปือใหญ่
อืม
ว่าบ้านปือใหญ่
ไปส่งเขาน่ะ
เออ
ก็บัดนี้ก็ไปนอนญี่ปุ่นติ
อยู่หมดแล้ว
จักเดือนบัดนี้
มัน
เป็นปีอีก
หลายเป็นปีแล้วไอ้หลอกบ่พร้อม
โอ้โหไปอยู่เป็นปีเลยน่ะไปอยู่กับหมู่นี่น่ะ
เออ
ติโอ้หมู่คือใจดีแท้
หมูมันก็ไปบ้านมันตัวแล้วข่อยไปเป็นลูกไผ่หว่าเด้อเนี่ย
เอา
เขาเห็นข่อยเขาอยากได้ข่อยเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าไปส่งหมู่ถึงบ้านหมู่บ่
ถึง
ถึงบ้านหมู่
ย่างบ้านหนาวัดไปเลย
เออย่างผ่านวัดไปเลยบัดนี้เจ้าบ่ได้พัก
ผีก็หลอก
เจ้าบ่ได้พักบ้านหมู่ติ
พักบ้านเขาแหละ
พักจักมื้อ
พักสองสามมือ
เออแล้วบัดนี้เฮ็ดใดบัดนี้
เพราะไงนั่นอยากได้ข่อย
อยากได้เป็นลูก
อยากเอออยากเป็นลูก
ก็เลยก็เลยไปเป็นลูกเขา
เออเพิ่นก็เปิด ร้าน ร้านนี้แหละบ้านแบบ เขาขายอันนี้นะ
อืม
ร้านค้านะท่านเถอะเออ
เออของขายของชำนั่นล่ะเออ
เออ ร้านค้าหมู่บ้านนะเออ
อืมอืม
ไป อีนาง เพิ่นว่าแต่เฮาเว้าลาวบ่เป็นเนาะเพิ่นอื่นเพิ่นเว้าไทยนำเฮานะ
อืม <laughs> ว่าแต่ว่าเออ
อีนาง จะไปอยู่กับพ่อไหมพ่ออยากได้ลูกสาวเพิ่นว่าเออ
เออ
เฮาก็ไป ไปก็เอออยู่น้ำเพิ่นมาเป็นปีแหละ ผู้บ่าวก็จักมาแต่ไสสิมาฉุดเฮา
เขาเขาอะเขาเลี้ยงเราแบบลูกเลยติ
อือ
เราช่วยเฮ็ดงานเฮ็ดการเพิ่นบ่
เฮ็ดดำนาก็ดำ
อืม
หลอกป้อก็หลอก
เจ้าบ่คิดสิมาบ้านติน่ะตอนนั้น
คิด อยากมาอยู่แต่มันบ่ทันถึงเวลาของเฮาเด้
บ่มีเงินหรือจั่งใด หรือติดผู้บ่าว
บ่แม่น เวลาของเฮาใส่หนี้เขาก่อน
หมายถึงจั่งใด
ใส่หนี้กำเก่า
อ๋อใช้หนี้กรรมเก่าโอ้มีจั่งซี้อีกติโอ้เจ้าคิดจั่งซี้เจ้าก็บ่ได้กลับบ้านง่ายแหล้ว
เออ เออ เอากำเก่าของเรามีเราก็ใช้ให้เขาหมดแล้ว
อืม อืม
บัดนี้
บัดทีนี้
ผู้บ่าวน่ะมักเฮา
อืม
มันสิมาฉุดเฮามันหลอกเฮาไป เฮาก็โอ้โตเฮาก็บ่เอา
ผู้บ่าวน่ะได้มาจีบบ่
มันบ่จีบมันสิข่มขืนเอาเลยนะ
อ๋อผู้บ่าวสิข่มขืนเอาเลย แต่ก็บ่ได้ข่มขืน
บ่ได้แล้วมันไปเปิดประตูโอ้บ้านพ่อหน้ากูก็ดีได้ล่ะเพิ่นฮักกูอยากได้หยังข่อยก็เอาเบิดแนวร้านค้าเนาะ
อืม
ไปวัดจังซี่ข่อยก็ไปไปกินไปทานนำเขา
ซุมื้อนี้ได้ไปยามจักเทื่อบ่บ่เคยไปยามเพิ่นเลยมันเพิ่นตายแล้วติ
สิเหลือบ่
จำได้บ่จำบ้านเพิ่นได้บ่
จำได้เพิ่นอยู่บ้านปือใหญ่อยู่จังหวัดอำหยังอำเภอปือใหญ่วะ
บ่รู้บ่รู้
เขาอยู่ปือใหญ่นะบ้านปือใหญ่แหม
อืมเอาจักรยานไปก่อน
คุกขันปือใหญ่ปือใหญ่นะ
เอาบัดทีนี้อั่นไอ้เอาจักรยานไปก่อนเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่ตามไปก็ได้แม่จะไปรับ
บอกชีวิตของข่อยลำบากหลาย
อืมบัดทีนี้เจ้าก็ได้มาอยู่บ้านแต่บัดนี้อยู่นั่นปีหนึ่งแม่นบ่
มาอยู่บ้านมาอยู่ศรีสะเกษอีกไหนว่ามันอยู่หม่องนั้นอย่างเดียวไหน
เอ้า บ่ทันได้กลับฮอดบุรีรัมย์อีก
บ่
ปู๊ดอีแม่เอ้ยชีวิต
อยู่ศรีสะเกษ
เดี๋ยวพ่ออยู่บ้านพ่ออยู่บ้านบ้านบ้านพ่อเลี้ยงนั่นแล้วแม่นบ่แต่จั่งใดจั่งใดมาอยู่ในตัวเมืองศรีสะเกษอีก
อยู่ในตัวเมืองเขาว่าข่อยเป็นหลานเขา
เจ้ามาหยังในตัวเมืองเขาถึงเห็นเจ้าจะมาเที่ยวติ
เขามาเห็นข่อย
เขามาเห็นเจ้าเขาเลยเอาเจ้ามา
เขาว่าข่อยเป็นลูกแม่ยายนิ้ว
อ๋อเขารู้จักเจ้าอีก
เออ เออ
เออ
เขาว่าลูกแม่ยายนิ้วเขาว่า
แล้วมันแม่นพี่น้องเราบ่
แม่นตัว
แม่นติผู้ใด
แม่ยายหน่อยก็แม่เหงา
อ๋อพี่น้องกัน
เออ
เพิ่นแล้วมาอยู่อะแล้วพ่อ
อายุได้อีกปีหนึ่งน่ะ
แล้วได้เขียนจดหมายมาบอกพ่อแม่บ่
บ่
โอ้ยใจดำแต่ปานนั้นว่าคิดฮอดบ้าน
คิดฮอดบ้านมาบ่ได้ก็ยังว่าไปใส่กำก่อนห่วย
อ๋อ แล้วจดหมายก็บ่ได้เขียนมาอ๋อ
ใส่กำก่อนนะกำก่อน
ใส่กรรมก่อนโอ้พี่น้องเอ้ยจะแม่นคิดใส่กรรมเก่าให้หมดก่อนเพิ่นว่าบัด
ก็หมดแล้วก็มาได้พ่อใหญ่เตียน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งบัดนี้พ่ออั่นพ่อไอ้ไอ้มาอั่นอยู่อั่นตัวเมืองอั่นพี่น้องมาส่งบ้านติบัดนี้หรือจั่งใด
โว้เว้าลืมข้ามไปพ่อหน้าแหละมาส่งบ้านเออ
อืม
พ่อหน้าแหละมาส่งเปิดเป็นไงเงาครับไม่ไงหน่อยมันมาเห็น
อืมมาเห็นอยู่บ้านนี่
เออ
อ๋อเพิ่นมาส่งบ้านก่อนเออบัดนี้ได้กลับบ้านนี่ฮ้องไห้บ่เทื่อแรกน่ะได้กลับบ้าน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
รวมเวลาทั้งหมดจักปีที่จากไป
ว่าอยากร้องเพลงสิบหกปี
บ่แม่นรวมเวลาทั้งหมดที่จากบ้านไปทั้งหมดจักปี
สิบหกปีโอ้อัน
ห้า
หกปี
หกปีเต็มๆตั้งแต่ที่ถูก
เจนเป็นสาวเนาะ
ตั้งแต่ที่เขาจับไปนั่นน่ะ
เออ
กลับบ้านก็บ่มีตังค์มาจักบาท
บ่
เออ
บ่มีมาด้วยความลำเกียจ
ฮอดบ้านบ่ฮ้องไห้กากๆเลย
ว้ายฝุ่นเขาทำเพิ่นว่าห้องไห้น้ำอ่อน
อืม อืมมีแต่คนฮ้องไห้นะ
ไม่ใหญ่แหล่ไม่ใหญ่อ้วนไม่ใหญ่แหลมไม่ใหญ่หยังห้องน้ำไม่ใหญ่เมา
อืม อ๋อกำลังเป็นสาวเนาะ
เออ เออโอ้ยเพิ่นว่าคุยว่าถ้ามึงตายแล้ว
เพิ่นว่าน่ะ
เออเขาไปเบิ่งหม้อบางไดก็ว่าพูนไปประเทศนอกแล้วบ่ล่ะ
อืมว่าไปประเทศนอกแล้วว่าติ
เออ
โอ๊ยตาย
มันมาแม่นมาเอง
บัดทีนี้มาอยู่บ้าน
หมอดูหมอเดาบ่อย่าไปเสือ
อืมบัดนี้ก็เลยได้มาอยู่บ้านแล้วค่อยได้ไปอยู่ศรีสะเกษอีกเทื่อหนึ่งแม่นบ่
เออ
อืม
อยู่ศรีสะเกษอีกปีหนึ่ง
พ้อผู้บ่าวอยู่ไสบัดนี้
ว่าได้ผัว
ไปพ้อผู้บ่าวอยู่ไส
ผู้บ่าวอยู่บ้านเฮา
มาพ้อผู้บ่าวก็เลยได้เป็นครอบครัวมาจนซุมื้อนี้แม่นบ่
แม่น
เออโอ๊ยพ้นความทุกข์ความยากไปเนาะ
เออ
แต่ก็ยังลำบากอยู่คือเก่าล่ะพี่น้องแต่ว่าพูดถึงก็ยังดีกว่าไปเป็นทาสรับใช้เขาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ เออ ก็ได้เงินจักบาทดอก
ห้าปีเต็มๆ
เงินเดือนละร้อยหนึ่ง สามสิบบาทก็ไม่ได้ ร้อยก็บ่ได้
ห้าปีเต็มๆพี่น้องเอ้ยระหกระเหินถูกเขาหลอกไปบ่นั้นบ่นี้พี่น้อง จนได้กลับมาอยู่บ้าน ก็ได้มาพ้อผู้บ่าวแต่งงานตอนอายุเท่าใด
อยู่สิบเจ็ด
อายุสิบเจ็ดปี โอ้ย พ้อปุ๊บก็ฮักปั๊บเลยติเนี่ย ฮะ
สิแม่นตัว <laughs> เออ เอิ้นกูมึงอยู่ไหนล่ะ
ติ
เออกูมึง
คักเนาะ โอ้บัดนี้ก็
แล้วนี่ว่ากูมึงแล้วเจ้าคอยแล้ว
ซุมื้อเจ้าข้อยละติ <laughs> อ๋อพ้อจีบกันใหม่ๆกูมึงกูมึงติ
เออ
ฮะ เอาคือเว้าจั่งซั้น
เอากับหมู่กันเนาะ
เป็นหมู่ หมู่กันมาแต่น้อยอ๋อติ
เออ
เป็นหมู่กันมาแต่น้อยติอืม โดนบ่บัดนี้อั่นได้เว้าเจ้าข้อย
โอ้ยสองสามเดือนนึงเนาะ
อ้าว
ไปอยู่ป่าอ้อยทั้งบุญ ชน เพิ่นก็ไปเยี่ยมข่อย เพิ่นไปเยี่ยมข่อยอยู่ชนพ่อใหญ่
บัดนี้ สุดท้ายก็เลยได้อั่นสุดท้ายก็เลยได้อั่นมาพบรักอยู่อั่นบ้านเจ้าของพี่น้องเอ้ย ก็จนได้มาเป็นครอบครัวซุมื้อนี้ล่ะ
เออ
จนได้ลูกได้เต้าได้หลานจนว่าใหญ่หมดพี่น้องเอ้ย
หลานก็เป็นสาวแล้วค่ะ
หลานได้ได้ลูกได้หลานได้เหลนแล้วพี่น้องได้เหลนแล้ว แต่ก็ยังลำบากหาหาหยังซุมื้อนี้หาหน่อไม้หาเห็ด
หาหน่อไม้หาเห็ดไปแต่ละหาฟืนหาตองหมดล่ะ
เออ ลำบากคือเก่านั่นล่ะจ้ะพี่น้องฝากอันเบิ่งฝากแชร์ฝากติดตามแหน่เด้อจ้าเด้ออันชีวิตเพิ่นมื้อหลังก็สิไปถ่ายว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังจั่งใดแหน่ก็สิถ่ายมาลงเรื่อยๆล่ะจ้า
ว่าเราห้องไงได้บ่เทื่อนี่
อืมก็เพิ่นบ่ได้เมาดอกพี่น้องเพิ่นร้องไห้เพิ่นเว้าถึงชีวิตแล้วเพิ่นร้องไห้เออ
ห้องไง ถามก่อนถามก่อนเกิดเนาะอุ้ยบอกไปแล้ว
เพิ่น
มันห้องไงก่อนแล้ว
อันก่อนสิสัมภาษณ์นี่เพิ่นไห้ว่าซั่นเด้พี่น้องเพื่อสิเว้าได้เพื่อสิตั้งสติเว้าได้พี่น้องเอ้ย บัดทีนี้ก็
ตั้งได้แล้ว
อืมพอตั้งได้แล้วก็เว้าได้ยิ้มได้
เออ
บ่อยากถ่ายแบบร้องไห้หลายมันมันอันนี้เว้าบ่ได้นะพี่น้อง จ้าจั่งใดก็ฝากติดตามฝากเบิ่งแหน่เด้อฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อพี่น้อง
สวัสดีครับ
อันสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง